ในคลิปนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับผม เกี่ยวกับ UTOTY นะครับผม เป็นข่าวดีกันทั่วหน้าเลยนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบใช้ draft กันนะครับผม ยิ่งถ้าใครเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับ ยังไงลองฟังข้อมูลตรงนี้ดูก่อนนะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็จะสรุปวิธีการนะครับที่เราจะได้ตัว UTOTY ให้นะครับ ว่ามี สอง วิธีนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นอัพใครขายดีนะครับ เพื่อจะได้กำไรสูงสุดนะครับกับการตีแต้ม rank ณวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่อง My Game ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ดวงดีกันไหมนะครับกับ draft นะ มีใครเปิดไปเยอะไหมนะครับ ได้ตัวดีๆกันบ้างไหมนะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้เปิดเยอะนะครับ ยังไงให้ดูคลิปนี้ก่อนนะ หรือถ้าใครคิดจะเติมนะครับผมกำลังหน้ามืด ว่าเปิดไม่ได้นะ แล้วหัวร้อนแบบผมอย่างเงี้ยครับ โคตรเกลือนะ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ คิดจะทุ่มเพชรนะครับ ซื้อ FC เอามาซื้อ draft เนี่ยครับเอาไปเปิด ก็ให้ใจเย็นๆเนาะลองฟังข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงข้อมูลตรงนั้นเนาะขออนุญาตนิดนึงครับผมขอโฆษณาคลิปเก่านิดนึงนะ เพราะว่า YouTube ไม่ได้แนะนำนะครับ คลิปให้กับเพื่อนๆ ในวงกว้างเท่าไหร่นะ ในคลิปนั้นก็จะบอกว่าชาติที่สี่ในกิจเรื่องราวของชาติมาแล้วนะครับ รู้แล้วว่าคือประเทศอะไร แล้วก็จะมีข่าวของเนย์มาร์นะครับผมเป็นข่าวดีด้วยนะ ใครเป็นแฟนเนย์มาร์อย่าพลาดข่าวนี้นะครับ แล้วก็แจก Star Pass นะครับ ล่าสุดนะที่ผมบอกว่าผู้ติดตามช่องที่สองถึงพันคนเนาะแล้วก็สุ่มแจก Star Pass ให้นะครับ ผู้ติดตามก็ทักมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ผมก็โอนเงินสดให้ไปเลยนะครับผมเรียบร้อย ก็ครั้งหน้าก็ว่าจะแจกอีกนะครับผมแต่เดี๋ยวรอจังดูจังหวะดีๆก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะเผื่อเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็ย้อนกลับมาที่ประเด็นข่าวดีของคลิปก่อนนะครับผมนอกจากเนย์มาร์ที่จะมาแล้วนะ ข่าวดีก็คือ มีข้อมูลจากสายข่าวหลุดเพิ่มเติมมานะครับผมเกี่ยวกับ UTOTY Draft นะครับเป็น draft แบบใหม่อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วเนาะนะครับ ข้อมูลก็คือ draft มันจะเหมือนเดิมครับก็คือจะการันตีในครั้งที่ หนึ่งร้อยนะครับสำหรับ Pool A แล้วก็ครั้งที่ สิบสำหรับ Pool B นะครับตามที่สายข่าวบอกตรงนี้เลย รวมถึงนะครับ ข่าวดีก็คือ rate ครับผมในการออกนักเตะแต่ละตัวนะครับ ใน Pool A นะครับมันมี ห้า ตัว จากเดิมที่มันจะเป็นตัวละ ศูนย์จุดสามสาม ใช่ไหมครับเพื่อนๆ มันเพิ่มขึ้นให้ครับเป็น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ก็ rate ดีขึ้นนิดนึงก็ยังดีครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ อันนี้คือข่าวเก่านะครับผม rate เดิมมันจะเป็น ศูนย์จุดสามสาม นะครับสำหรับตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต่ข่าวใหม่ก็คือภาพเมื่อกี้เป็นเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมีโอกาสได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มากขึ้นนะครับ และโอกาสที่จะได้ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับก็จะน้อยลงนะครับ ส่วนข้อมูลในภาพนี้ก็จะเป็นรายชื่อนะครับ นักเตะที่จะมาในแต่ละสัปดาห์นะครับ ขออนุญาตใช้ภาพนี้นะครับ ภาพนี้พอดีส่งให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Line ของลีกนะครับของช่อง My Game นะ ใช้ภาพเดียวกันไปเลยนะ ก็ภาพนี้ในวงกลมสีแดงนะครับ ผมคาดการณ์นะว่าน่าจะมาในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์หรือพฤหัสหน้านั่นเองครับ ก็เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะว่าถ้าวันพฤหัสหน้านะ เดมเบเล่ตัวใหญ่มา ลาฟินยาตัวใหญ่มานะครับ หรือว่าโนโนเมนเดสตัวใหญ่มา จะเอาดีไหมนะ จะเก็บแต้ม draft ไว้ดีไหมตั๋ว draft ไว้ดีไหมนะครับ ประกอบกับข่าวที่ผมเพิ่งบอกเมื่อกี้เนาะเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มนะเพื่อนๆ นอกจาก UTOTY draft แล้วนะ draft เดิมนะ ก็สันนิษฐานว่าจะยังคงใช้ได้ต่อนะครับผม โดยมันจะมีชุดใหม่มาให้นะครับ เป็นชุดไอคอน draft นะครับ โดยมันจะเอาตัวที่มันเป็นตัวเทพๆโหดๆนะครับ ที่คนต้องการกันก็คือกุลิตมัลดินี่คาฟู มารวมไว้ในชุดเดียวกันนะครับ แต่กับตรง rate ของชุดนี้ครับไอคอนเนี้ยไม่รู้ว่ามันเพิ่มเป็น ศูนย์จุดสี่ ไหมนะครับเพื่อนๆหรือยังเป็น rate เดิมอยู่นะ ส่วนกับชุด draft ที่ สอง ที่ไม่ได้อยู่ในวงกลมสีแดงนะ ก็น่าจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะ ก็จะมีเอ็มบัปเป้ร่างใหญ่ฟานไดร่างใหญ่ แล้วก็วิตินยาร่างใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เปิดไปแล้วนะครับ แล้วได้ตัวธรรมดาที่เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วนะ ก็จะได้วางแผนถูกครับว่าจะเก็บไว้เปิดในสัปดาห์ไหนได้นะครับผมจะได้ไม่ซ้ำตัวเดิมนั่นเอง ถ้าซ้ำตัวเดิมขึ้นมานี่ก็คือซวยครับ ก็เลยต้องวางแผนกันดีๆนะครับผม แต่ถ้าใครแบบเกลือๆแบบผมอ่ะก็ไม่ต้องวางแผนอะไรซับซ้อนครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดยังไม่มีนะ ก็คือเปิดได้กับทุกสัปดาห์นั่นเองครับ แต่ก็เก็บเพชรแล้วก็ตั๋ว draft ไว้นะ หรือเก็บเงินบาทไว้เนี่ยนะครับ ก็นอกจากการเปิด draft นะครับเพื่อเอา UTOTY แล้วอ่ะอันนั้นเป็นวิธีแรกเนาะวิธีที่สองนะครับก็คือการแลกเปลี่ยนนั่นแหละครับ เพราะว่าในที่หลุดมามันเป็นลาฟินยาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสมากๆที่ลาฟินยาหนึ่งร้อยสิบห้านะครับอาจจะเอามาเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดได้หรือเปล่า น่าสนใจนะครับเพื่อนๆตัวเนี้ย แต่เอาเข้าจริงราคาในตลาดของลาฟินยามันก็เด้งขึ้นมาแล้วครับ อันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะ แต่ก็ย้ำว่าเป็นการสันนิษฐานนะครับผม ส่วนกับรายชื่อที่หลุดมาที่ให้ดูไปนะ ก็มาจากสายข่าวเหมือนกับในภาพนี้ที่รู้ล่วงหน้าว่า ซี อาร์ เซเว่น กับเมสซี่จะมาแล้วมันก็มาจริงนะ แล้วก็มา draft Pool A โดยที่เปอร์เซ็นต์หรือว่า rate ในการเปิดอ่ะก็จะเป็น ศูนย์จุดสามสาม ตามที่สายข่าวแจ้งนะครับผม ก็ให้ข้อมูลเก่านะ เพื่อยืนยันว่าข่าวก็มีความน่าเชื่อถือนะ ยกเว้นตรงลาฟินยาเนี่ยแหละครับต้องรอ กับตรงแลกเปลี่ยนนะครับผมที่ใช้ตัวธรรมดาแน่ๆแหละอันนี้ครับเนาะแต่ว่าจะใช้อะไรอะไรบ้างนะครับแต่ที่สายข่าวแจ้งมาก็จะเป็นตัว TOTY OVR หนึ่งร้อยสิบห้า บวก แต่จำนวนนะครับจะยังไม่รู้ว่ากี่ตัวจะเป็น แปด ตัวแบบในภาพนี้ หรือว่าจะเป็นแค่ตัวเดียวหรือ สาม ตัว ห้า ตัวยังไม่รู้นะครับ หรือว่าด้านล่างเนี่ยครับมันก็จะเป็นนักเตะ TOTY OVR สิบสาม บวกนะครับหนึ่งร้อยสิบสาม บวกจำนวนก็ยังไม่รู้เช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมข่าวจะเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรออะไร รอไลฟ์สดของ อี เอ ครับ ก็มีข่าวมาแล้วครับว่าเดี๋ยว อี เอ จะไลฟ์สดนะครับ เกี่ยวกับกิจ UTOTY แล้วก็กิจกิงก้าเนี่ยครับกิงก้าก็คือในคลิปเนมาที่ผมบอกเป็นตอนแรกนะครับ กิจเกี่ยวกับกิจบราซิลนะ จะมีไลฟ์สดในคืนวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับผม ไอ้ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี ผมไม่มั่นใจเวลานะ ไม่ได้ไปเปิดให้ก่อนจะทำคลิปนะ แต่ก็เดาว่าน่าจะเป็นเวลาเดิมครับ ก็คือเวลา ห้าทุ่มนะครับ มันก็จะไลฟ์สดเป็นภาษาอังกฤษ หนึ่ง ชั่วโมงเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าผมไม่ติดอะไรนะ ถ้าแฟนไม่ด่านะครับ ว่านอนดึกอีกแล้วเนี่ย ก็จะมาทำคลิปสรุปให้ในวันนั้นเลยนะครับ ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็น่าจะลงคลิปทันทีเหมือนเดิมครับ ส่วนกับประเด็นสุดท้ายของคลิปนะครับ แต้ม rank อัพ rank นี้เราจะอัพใครขายให้ได้กำไรสูงสุดดี แน่นอนครับก็ต้องเปิดตารางหากินนะครับผมตารางการอัพ rank นะครับ ว่าเม็ดเทาไปแดงใช้พันสี่เม็ดเทาไปส้มใช้ สองพันหนึ่ง นะครับ ก็หลักการในการตีนะครับก็คือต้องซื้อเม็ดเทาราคาถูกที่สุดนะครับ เท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็มาตีขายนะครับ เป็นเม็ดแดงหรือเม็ดส้ม แล้วแต่กรณีครับ ก็ผมก็คัดมาให้นะครับ ก็จะบอกทันทีเลยนะ ประมาณ สาม ตัวนะครับผมที่กำไรดีนะครับ โดยจะบอกตัวที่ตีแล้วได้กำไรสูงที่สุดก่อนนะครับ มันได้ประมาณ แปดร้อย ล้านนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวที่ต้องใช้ต้นทุนในการซื้อสูงหน่อย ก็คือเจ้าคานเซโลตัวนี้ครับเพื่อนๆ ราคามันอยู่ที่ สองพัน นะครับ เม็ดเทานะ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เก้าสิบ นะครับ โดยประมาณนะ ตัวนี้ให้ตีจนเป็นเม็ดส้มเลยครับ แล้วขายที่ สามพันสามร้อย ล้าน หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ สามพัน ล้านถ้วนนะครับ หักต้นทุนเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น แปดร้อย ล้านพอดีเป๊ะเลยครับเพื่อนๆ นี่คือเจ้าคันเซโลนะ ตัวแรกครับ ตัวนั้นก็คือดิโอโก้คอสตานะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอราคาให้มันลงอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้น่าสนใจเลย ให้มันลงสักประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ไปถึงนะ รีสักสองรอบนะครับ รอบละสองชั่วโมงนะครับ ห้าร้อย ล้านน่าจะลงไปถึงอยู่ครับ ให้เราซื้อที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านนะครับ แล้วก็ตีขายที่ อ่า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านที่เม็ดส้มไปเลยครับตัวนี้ หักต้นทุน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หักภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ตัวนี้กำไรครับ ผมว่า แปดร้อย เก้าร้อย ล้านมีให้เห็นครับ เดียโก้คอสตาครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็คือโคมองเนี่ยครับ ตัวเนี้ย คิงส์ลีย์โคมองนะครับ ออกเสียงแบบฝรั่งเศสนะ ผมว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านน่าจะลงถึงนะ รีอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ขายที่นะครับ เม็ดส้มเหมือนกันนะครับ หรือถ้าขายเม็ดแดงก็ได้นะ ต้องดูว่ามีคนซื้อไหมนะ ตอนที่เราตีครับ ตอนนี้ดูสิ เม็ดส้มมีคนซื้อด้วยครับ จริงๆก่อนที่เราจะตีขายแบบนี้ครับ เราต้องดูก่อนว่ามีคนซื้อเม็ดแดงเม็ดส้มที่เราจะตีขายไหมนะ ที่ถ้ามีคนซื้อแบบนี้ต้องรีบตีเลยครับ ตัวนี้ก็จะได้กำไรนะ ต้นทุนประมาณ สามร้อยสี่ร้อย ล้านใช่ไหมครับ กำไรก็ เจ็ดร้อยแปดร้อย ล้านเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้กำไรสูงครับ เพราะว่านักเตะสัปดาห์ล่าสุดเพิ่งเข้านั่นเองครับ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยแหละครับ มันจะเป็นวันที่เอาไว้ตีอัพแรงทำกำไรครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็ประมาณนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์จากมันนะครับ ช่อง My Game ก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะครับ ยังไงช่วยกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะ แจ้งเตือนไว้ คอมเมนต์ยิ่งไวเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ